ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ สวยตาย ไม่ใหญ่ชักปก เอามาเจอกำลังสุกพอดีเลย เที่ยวที่แล้วยังไม่สุก ตอนนี้สุกแล้วเป็นเม็ดแล้วนี่ เก็บไปเพาะพันธุ์นะครับ ทีนี้วันนี้หมอแตงมี สมุนไพรอยากนำเสนออีกตัวหนึ่ง เป็นสมุนไพรอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยว คือมีคนโทรเข้ามาโทรศัพท์มาเมื่อกี้นี่แหละ ว่า เป็นไทรอยด์ต่ำ ไทรอยด์ก็ โบราณก็ใช้ยาตัวเดียวกันเลยกับ พวก ทอนซิลอักเสบ ไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์ต่ำพวกนี้ใช้ยาตัวเดียวกัน เดี๋ยวพอไปถึง ถ้าเจอต้นเดี๋ยวหมอแตงจะ พาไปดูนะครับ มีไทรอยด์เจ้าหนึ่งที่มาหาแล้วก็เป็นก้อนอยู่ที่คอเนาะ เราทำยาฝนให้กิน หมดสัก ใส่น้ำมะนาว หมดไปสัก ขวดน้ำปลาขวดหนึ่ง มันก็โอ้ตอนนี้ไฟไหม้แรง ควันขึ้น เราเข้ามาอยู่ในป่านะครับตอนนี้ แล้วก็มีไฟไหม้อย่างนี้ ใครก็ไม่รู้เผา เนี่ยทำลายอย่างนี้หนักกว่าหมอแตงอีกหมอแตงมาตัดเอานิดเดียว แต่พวกนี้เผา ทำไมก็ไม่รู้ ดูนะครับควันบังพระอาทิตย์เลย พอกินเข้าไปกินอยู่เป็นเดือน อาการที่เป็นพอไปตรวจที่โรงพยาบาลก็บอกว่า มันหายไปไหนแล้ว มันดีขึ้นแล้วตอนนี้ ทีนี้เขาก็ กินต่อไปสักระยะหมดประมาณ ขวดน้ำปลาหนึ่งเนาะก็ประมาณลิตรนะ ก็ไม่ถึงลิตรดีแต่ก็เราก็กาไปเลยว่าลิตรหนึ่ง พอกินหมดลิตรหนึ่งเนี่ยก็ไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็หายแล้ว ครับไม่กินยาต่อจากวันเมื่อวานนี้เนาะครับ หลังจากที่ไฟไหม้ป่าถ้าหน้านี้คนที่เข้าป่าเนี่ยก็อย่าสูบบุหรี่แล้วโยนไปใส่ใบไม้นะ เพราะว่ามันทำให้ป่าเราเสียหาย ไฟไหม้เมื่อวานนี้ก็ไฟไหม้เราก็เก็บยาไม่ได้ ก็เลยต้องออกมาหา ที่อื่น ก็คือห่างจากที่เก่าเนี่ยประมาณ 2-3 กิโล ก็ดูครับสภาพ ถ้าเป็นเนี่ย ไหม้หมดเลย วันนี้เราก็มีท่านผู้ชมเราเนี่ยท่านผู้ชมขอกันเข้ามาว่าอยากดูยาตัวไหนที่มันใช้แก้ไทรอยด์ได้ที่จริงแล้วมันแก้ได้หลายตัวมากนะครับแต่วันนี้นี่จะมา ขุดเอาต้นไม้ที่สามารถแก้ไทรอยด์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเป็นต้นอะไรนั้นไปดู ครับมาถึงแถวนี้เราก็จะมาเจอปกติแล้ว ตรงนี้ก็เขาทำเป็นรีสอร์ทนะแต่ว่า ก็เสียภูมิทัศน์ไปเยอะเพราะว่าเขาใช้แมคโครมาจกมาไถมาอะไรออกไปหมดแล้ว นี่ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นริมมูล ทีนี้หมอแตงมาแถวนี้ก็เป็นหมอนี่ก็ไปทุกที่ที่ไหนที่มันมียาเราก็ไปดูไว้ อย่างเช่นแถวนี้เนี่ยพอมาเจอปุ๊บ ต้นนี้เนี่ย ดอกมันก็ร่วงใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ ต้นนี้แหละก็นี่มาดูนี่นี่สองดอกนี้ยังสวยอยู่นี่ ใบก็เหมือนใบ คล้ายใบมะนาว อยู่บ้างนะครับ ก็เป็นหนาม คู่ หนามคู่กันไปนะครับ แถวอีสานก็จะเรียกว่า สายสู เครือ เป็นชิงขี้เครือ ถ้าเป็นแปลเป็นไทยเป็นภาคกลางก็ชิงขี้เครือ ทีนี้เขาก็จะใช้ รากมันนี่เนาะ รากของต้นนี้แหละ บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าหนามไก่ให้ เนี่ยดูดอกตูม อันนี้มีสองดอก แต่ยังไม่ค่อยได้เห็นลูกนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นลูก ทีนี้เราจะขุดเอาราก ไปสักเล็กน้อย ไม่ให้มันเสียไม่ให้มันตายพูดง่ายๆเราก็จะขุดเอาแค่รากนิดหน่อย เวลาขุดยานะครับดูตะวันเป็นหลัก อย่าให้เงาของหมอนี่ไปทับต้นยานี่เงาก็จะไปอยู่ทางนู้น เราก็ขุดเอาทางนี้แหละถูกต้องแล้ว รากสีขาว ใช้แค่นี้แหละ รากก็จะเป็นลายๆนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูวิธีการ ว่าเราจะทำยานี่วิธีทำยังไง มันมีหลายวิธีนะครับนอกจากต้ม นอกจากไปทำเป็นเม็ดนอกจากไปทำเป็นผง เราก็จะมีวิธีฝน ทำเสร็จเราก็กบไว้ มันจะได้ไม่ทำลาย ราก ของต้นไม้นะสรรพคุณก็จะแก้ไอแก้เจ็บคอแก้เสียงแหบเสียงแห้ง แก้ไทรอยด์แก้ไทรอยด์เป็นพิษแก้ ต่อมทอนซิลอักเสบแก้คอพอก แก้พวกเกี่ยวกับเสมหะหมอแตงก็มาถึงบ้านเรียบร้อย ทีนี้ได้รากที่เราไปขุดมาเนาะ รากคิงขี้เถา ไซซูเครือ หรือหนามไก่ให้ เขาก็เรียกเหมือนกัน ตัวนี้มันจะมีรสขมมากในตำราแพทย์ เขาก็จะรากตัวนี้แหละมาทำยาแก้ไข้ ไข้พิษไข้กาฬไข้เหนือไข้อะไรต่างๆเนี่ย ทีนี้ วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องไข้พวกนั้น เราก็จะมาทำแก้ไทรอยด์ เราได้มะนาวมานะครับ มะนาวต้องใช้เยอะใช้ประมาณ1 ลิตร อันนี้มาสาธิตให้ดูเฉยๆหมอแตงหามะนาวไม่ได้วันนี้นะครับ เรามาผ่า เอาเม็ดออกหน่อยเม็ดออกให้หมดเลย ถ้าบีบน้ำมะนาวแล้วก็ต้องกรองนะครับเรียบร้อย อันนี้คือการสาธิตนะครับถ้าเป็นของจริงนี่ต้องได้ น้ำมะนาวนี่ น้ำมะนาวนี่ให้ได้1 ลิตร มาใส่ขัน อันนี้ตัวยา เวลานั่งฝนยานี่ครูบาอาจารย์จะสอนให้นั่งแบบนี้ ข้างหนึ่งพับเข่าข้างหนึ่งชันขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะโบราณเขาเชื่อว่า ยิ่งทำท่าอย่างนี้มันเหมือนจะลุกได้เร็ว เวลาฝนแล้วลุกปั๊บเลย เหมือนกับกินเข้าไปแล้วโอ้ยคนป่วยลุกเดินเลย เราก็มาฝน ข้นๆนะครับ สีน้ำมะนาวก็จะเปลี่ยนนิดนึง ฝนให้ข้นๆนี่ถ้าสีน้ำมะนาวเปลี่ยนก็แสดงว่าข้น เราก็กรองเอาเม็ดออกพวกนี้ไม่เอา กรองทิ้งไป ตักออกทิ้งไป เวลากินก็กินช้อนหนึ่ง รสชาติดี เปรี้ยวขม นี่มันก็จะ คือเปรี้ยวขมนี่มันไปอยู่ในธาตุน้ำอยู่แล้ว ธาตุน้ำก็หมายถึงว่าพวกที่เป็นเสมหะ เสมหะพิการเสมหะแห้ง ไอ พวกพังผืด พวก น้ำในร่างกายต่างๆเนี่ย เวลากินเข้าไปปุ๊บเสียงก็จะใสขึ้นมาทันที นะครับเหมือนเสียงหมอแตงเลยไหมเมื่อกี้นี้ ทีนี้เราก็ กินครั้งละช้อนหนึ่งหนึ่งช้อน เช้า1ช้อนเที่ยง1ช้อน เย็น1ช้อน วันละ3เวลา3ครั้งก่อนอาหาร น้ำที่เหลือนี่นะครับ ที่เหลือนี่เราก็กรอกใส่ขวด ใส่ในตู้เย็น เพราะทุกวันนี้มีตู้เย็นเราก็ไม่จำเป็นต้อง ทำครั้งเดียวเหมือนโบราณโบราณก็ใช้มะนาว2ลูก ฝนแล้วก็กินให้หมดเพราะว่า มันบูด แต่เที่ยวทุกวันนี้นี่คือแช่ตู้เย็นไว้ กินได้ทั้งเดือน กินทีละช้อนทีละช้อนไปเรื่อยๆ จนมันหมดขวด เสียงเราหรือว่าเสมหะอะไรมันก็จะทำให้เราชุ่มคออย่างหมอแตงกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกชุ่มคอเลยนะครับเป็นไข้แบบมีหวัดมีน้ำมูกนะครับทำอย่างนี้กิน มีไอ ถ้าเป็นไข้ธรรมดาเราก็ ใช้ฝนใส่น้ำเปล่าธรรมดา เป็นไข้ ที่มีพิษไข้ออกเป็นผดผื่นพวกนี้ใช้ได้ นะครับ สำหรับคนที่โทรเข้ามาถามหมอแตงเมื่อวานนี้ก็ รู้แล้วนะครับทำเป็นแล้วเนาะ ก็ทำแบบนี้แหละ เราก็จะสามารถพิชิตโรค ที่เกี่ยวกับเสมหะได้ นะครับลองไปทำกินดูนะครับ